คุณพระช่วย อุทาหรณ์ชายอายุ 46 ปี ปีนต้นตะคร้อ แต่พลาดท่า ติดกิ่งตะคร้อ อดข้าวอดน้ำข้ามคืน เพื่อนบ้านพบเจอช่วยมาได้หวุดหวิด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 7 กันยายน 2567 กู้ชีพอบต.วังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีคนติดคาต้นไม้ลงไม่ได้ ตั้งแต่ในช่วงเย็นวานนี้ที่ไร่ชาวบ้านทิศตะวันออกของบ้านหัวสะพาน ตำบลวังตะเฆ่ จึงได้ประสานทีมชุดกู้ชีพเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุเป็นไร่ของชาวบ้านข้างกระท่อม มีต้นตะคร้อขนาดใหญ่ บนต้นตะคร้อบริเวณกิ่งไม้ ซึ่งแตกออกเป็นง่ามสามแฉก พบนายพงศธร กุลสันเทีย อายุ 46 ปี เป็นชาวบ้าน บ้านหัวสะพาน ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ติดอยู่ที่ต้นไม้ในสภาพอิดโรย เนื่องจากไม่ได้กินน้ำหรืออาหารนานกว่า 14 ชั่วโมง กระทั่งมีนายสมาน ปัตตาทนัง เป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านหัวสะพาน ได้ออกมาดูไร่ของตนเอง ซึ่งอยู่ในบริเวณดังกล่าว ได้พบเจอจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำรถยกมายกประคองร่าง และใช้เลื่อยยนต์ตัดกิ่งไม้ออก จึงสามารถช่วยนำนายพงศธรลงจากต้นตะคร้อมาได้อย่างปลอดภัย จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ชีพจึงได้นำผู้บาดเจ็บมีอาการแผลถลอกที่ขา และมีอาการอิดโรยนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองบัวระเวต่อไป ในเบื้องต้นจากการสอบถามทราบว่านายพงศธร กุลสันเทีย อายุ 46 ปี ได้ขับรถจักรยานยนต์มาเก็บลูกตะคร้อตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาจนถึงเช้าของวันที่ 7 กันยายน เพื่อจะไปฝากญาติ ขณะที่ปีนขึ้นไปเก็บลูกตะคร้อเกิดรื่นไถลตกลงบริเวณกลางง่ามหรือกิ่งไม้จนร่างติดอยู่ในนั้นตลอดคืน โชคดีที่มีเพื่อนบ้านมาพบเจอ แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยไว้ได้ทัน หวุดหวิดดับคาต้นไม้ news24 สถานีประชาชน คำหอมชุมชน 02 ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน